การสร้าง motivation หรือว่าแรงจูงใจให้ผู้ป่วยอยากจะปรับเปลี่ยนตัวเองค่ะ โดยเฉพาะในโรคเรื้อรังนะคะ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรมเป็นหลัก เราจะมีวิธีการสร้างแรงจูงใจผู้ป่วยได้อย่างไรบ้าง เทคนิคง่ายๆค่ะ มีทั้งหมด 5 เทคนิคด้วยกันค่ะ อันที่ 1 ก็คือเทคนิคในเรื่องของการแสดงออกถึงความเข้าใจ Empathic Response เป็นการแสดงออกถึงว่าเราเข้าใจความยากลำบากที่ผู้ป่วยกำลังเผชิญอยู่ เข้าใจความรู้สึกที่ผู้ป่วยเป็นอยู่ในขณะนี้ ว่าผู้ป่วยอาจจะหมดหวังหรือหมดกำลังใจในการที่จะต่อสู้กับโรคร้าย เพราะฉะนั้นการแสดงออกอย่างเข้าใจและสะท้อนกลับความรู้สึกของผู้ป่วย ดังที่ได้ยกตัวอย่างไป จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเภสัชกรและผู้ป่วย ซึ่งความสัมพันธ์ที่ดีจะเป็นบันไดต่อไปในการสร้าง motivation ที่สำคัญในการดูแลรักษาผู้ป่วยในอนาคต เทคนิคที่ 2 ที่ใช้ในการสร้างแรงจูงใจให้กับผู้ป่วยในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ก็คือการ develop discrepancy develop discrepancy หมายถึงอย่างไร ก็หมายถึงว่าเราเภสัชกรจะต้องช่วยให้ผู้ป่วย ระบุถึงข้อขัดแย้งที่เกิดขึ้น ระหว่างพฤติกรรมที่ผู้ป่วยกำลังทำอยู่กับเป้าหมายที่ผู้ป่วยต้องการ ว่ามันมีข้อขัดแย้งกันอย่างไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น ผู้ป่วยบอกว่าผู้ป่วยรู้นะว่าน้ำตาลในเลือดของตัวเองสูง และจะต้องมีการลดน้ำหนัก และต้องควบคุมการรับประทานอาหารรสหวาน เราก็อาจจะพูดต่อไปว่า ผู้ป่วยทราบแล้วว่าจะต้องมีการลดน้ำตาล เพื่อที่จะให้สามารถควบคุมเบาหวานได้ เทคนิคต่อมาในการสร้าง motivation ของผู้ป่วยก็คือ role with resistance หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าหากผู้ป่วยต่อต้านที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เราก็ห้ามไปต่อล้อต่อเถียงและบังคับให้ผู้ป่วยทำหากผู้ป่วยไม่เต็มใจ อย่าลืมนะคะว่า หากเราไปบังคับให้ใครทำอะไร และเขาไม่เต็มใจที่จะทำผลที่ได้ตามมาก็คือเกิดข้อขัดแย้ง หรือไม่ก็แตกหักกันไปเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำไม่ใช่การบังคับค่ะ แต่แสดงถึงความเข้าใจ และแสดงถึงความเข้าใจ และให้เขาเป็นฝ่ายตัดสินใจ มีส่วนร่วมในการตัดสินใจ ว่าเขาจะสามารถที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองได้มากน้อยขนาดไหน อาจจะเริ่มจากสเต็ปเล็กๆ จนค่อยๆขยับขึ้น แต่ถ้าหากผู้ป่วยไม่พร้อมที่จะเริ่ม เราก็ไม่ต้องบังคับเขา แต่เพียงแต่บอกไปว่า หากเขาพร้อมเมื่อไหร่ เราก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำและอยู่ข้างเขา และช่วยให้ผู้ป่วยไปถึงจุดเป้าหมายในการรักษาได้ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญของเทคนิคนี้ก็คือ อย่าไปต้านผู้ป่วย อย่าไปต้านความคิดเห็นของผู้ป่วย อย่าไปบังคับผู้ป่วยให้ปฏิบัติตาม ไม่ใช่ว่าเราอ่าน guideline มาเป็นแบบนี้ แล้วเราจะให้ผู้ป่วยปฏิบัติตาม guideline ที่เราอ่านไว้ อย่าลืมว่าชีวิตคนไม่ใช่ guideline เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ใจในการดูแลรักษาผู้ป่วย ไม่ใช่แค่ความรู้ค่ะ เทคนิคต่อมาก็คือ support self efficacy support self efficacy คืออะไร ยกตัวอย่างอย่างนี้ค่ะ เราอาจจะถามผู้ป่วยไปว่า ที่ผ่านมาผู้ป่วยได้มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการดูแลตนเองอย่างไรบ้าง ผู้ป่วยจะบอกว่าผู้ป่วยมีการลดการรับประทาน กาแฟจากวันละ 3 แก้ว เหลือวันละ 1 แก้ว เราก็อาจจะตอบสนองผู้ป่วยกลับไปว่า มันดีมากเลย สามารถลดลงได้จาก 2 แก้ว เหลือเพียง 1 แก้ว มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆ และต่อไปเราคิดว่าเราจะทำยังไงได้อีก นี่คือการให้คำปรึกษา การสร้างแรงจูงใจโดยใช้เทคนิค Support Self Efficacy คือการให้กำลังใจสนับสนุนผู้ป่วย ในการให้ผู้ป่วยค่อยๆ เพิ่มเป้าหมายในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ทีละเล็กทีละน้อย จนสามารถถึงเป้าหมายในการรักษาที่เรากำหนดไว้ได้ แต่หากไม่ถึงเป้าหมายในการรักษาก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยผู้ป่วยได้มีการปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น เพราะการปรับเปลี่ยนเพียงเล็กน้อย ก็ช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้ป่วยได้ค่ะ และเทคนิคสุดท้ายที่จะพูดถึงในการสร้าง motivation ให้กับผู้ป่วย ก็คือ elicit and reinforce change talk หมายความว่าอย่างไร elicit and reinforce change talk หมายความว่าอย่างไร ก็หมายความว่าเราจะต้องเปิดประเด็นให้มีการอภิปราย มีการแสดงความคิดเห็น มีการให้ผู้ป่วยคิด และนำไปสู่การกระทำว่าผู้ป่วยจะสามารถทำอะไรได้บ้าง เพื่อที่จะถึงเป้าหมายให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยเราอาจจะมีกระบวนการช่วยในการคิดร่วมกันกับผู้ป่วย ว่าจะมี step ก้าวไปอย่างไร step 1 2 3 4 เพื่อที่จะให้ถึงเป้าหมายได้ตามเป้าหมายการรักษาที่เซตไว้ นี่ก็คือเทคนิคทั้งหมดนะคะในการสร้าง motivation ให้กับผู้ป่วย ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพียงแต่เราจะต้องมีการฝึกฝนให้เป็นประจำ เพื่อสร้างทักษะการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ ให้เกิดขึ้นกับตัวเราที่เป็นเภสัชกรและบุคลากรทางการแพทย์ เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลที่ดี และมีประสิทธิภาพนั่นเอง และในที่สุดนะคะ เราก็เรียนกันจนครบ 5 บทนะคะ ในรายวิชาการสื่อสารกับผู้ป่วยสำหรับเภสัชกร เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ผู้สอนก็หวังว่าผู้เรียนจะได้รับความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาทักษะในตนเอง เพื่อที่จะนำไปพัฒนาในการให้การบริบาลเภสัชกรรมแก่ผู้ป่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ หากมีคำถามข้อสงสัย หรือมีประเด็นอภิปรายใด ๆ สามารถไปที่หัวข้อ discussion ในแต่ละบทได้เลยนะคะ หวังว่าผู้เรียนทุกท่านจะสอบผ่านกัน และได้ Certificate ทุกคนนะคะ สำหรับครั้งนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ